อันนี้ต้องทาแป้งใช่ไหมเนี่ย <laughs> แป้งหอมเย็น ตายหาละ เกือบไปแล้ว เกือบเอาแป้งเย็นมาทาหน้าน่ะ ถ้าแป้งเย็นทาหน้าละโอ้โหฮากระจาย ไลฟ์สดไปร้องไห้ไปด้วยอ่ะ แต่ก่อนนี่ผมบอกนะไม่มีใครกล้าแตะ ไม่มีใครกล้าแตะพ่อพระเอกกับนางเอกเลยแม้แต่น้อยนะ เพราะอะไร ของมันแรงไง ของมันแรงมันจึงไม่หวั่นไม่ไหว แต่ยอมทำไรใจมันไว้มันก็ไม่ยอม เอาจริงๆ เอา พ่อพระเอกกับนางเอกกล้ากินไหม กล้ากินมะเฟืองกล้ากินมะเฟืองให้ผมไลฟ์สดอะไลฟ์สดเลยทำคลิปเลย ทำคลิปเลยกล้ากินมะเฟืองให้ดูไหม พ่อพระเอกกับนางเอกกล้ากินมะเฟืองไหม เออ <laughs> อะไรที่ทำให้ของพวกนี้มันเสื่อม การกินของเซ่นไหว้ การกินของเซ่นไหว้พวกมึงจะเสื่อม พวกมึงเข้าใจปะ เออ <laughs> เอาไหมล่ะถ้าไม่เชื่อนะโอ๊ยไม่เชื่อหรอกไสยศาสตร์ไม่เชื่อหรอกลองดิ ลองกินมะเฟืองให้ดูหน่อย ลองกินของเซ่นไหว้ให้ดูหน่อยโชว์หน่อย ถ้ามึงกินของเซ่นไหว้นะมึงถือของแต่มึงไปกินของเซ่นไหว้ของพวกนี้มันเฉพาะอะไร พวกเปรตพวกปอบพวกปอบสัมภเวสีที่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้พวกเปรตสัมภเวสีที่ ไม่มีญาติอ่ะพวกเปรตไม่มีญาติอ่ะ พวกเนี้ย มันจะไม่ถูกกัน ของทุกอย่างนะครับถ้าถือไม่ได้มันเข้าตัวนะ มันเข้าตัวนี่นอนอาบแดด อย่าเผลอไปกินอย่าเผลอไปกินนะ อย่าเผลอไปกินของเซ่นไหว้เขาแล้วกันนะ บางทีกินข้าวนี่นะกินข้าวแล้วมีผลไม้ที่ปอกมาจากของเซ่นไหว้นะ โอ้นี่บรรลัยจัดเลยนะ
Okay. Yeah.